เนี่ยนานาแปลงเนี้ย
นี่ นะครับ
ทำเบิ้ล ปีนึงสามครั้งมาแล้วนี่ครั้งที่สี่เนี่ย
ยังไงนะคือแปลงนี้นี่
ไม่ได้หยุดเลย
ไม่ไม่ได้หยุดคือปีหนึ่งทำกี่รอบเนี่ยครับ
สามไปแล้วเนี่ยครั้งหนสี่แล้วเนี่ย
ผลสี่แล้วนะ
เนี่ยใช่ ก็ยังบอกว่าเออพอใช้ยาตัวนี้ข้าวเขียวดียังคุยกับลูกชายบอกเออ นึกว่าจะต้องใส่ปุ๋ยแบบพร่ำเพรื่อไง
อืม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเลย
ใช่แล้วเลยนะเพิ่งฉีดสองหนเนี่ย
ครับแล้วปกติเอ่อเอาวีเพนต้าเนี่ยครับฉีดฉีดยังไงเว้นช่วงยังไง
ยาข้าว ก็
คือ
ไม่ได้เว้นแล้วพอฉีดแต่พอฉีดยาหนแรกก็ใส่ไปกับยาแมลง
ก็คือเอาง่ายๆเลยเราไม่ต้องไปแยกฉีด
ใช่ไม่ต้องแยกฉีด
เราฉีดอะไรเราใส่ไปพร้อมกันเลย
ใช่เพราะยา ใช่ใส่กับยาอะไรก็ได้เนี่ย
ครับ อ่าครับผม
เขาบอกว่าถ้าใส่กับคุมเลน <coughs> อย่างดีเลยจะทำให้ข้าวออกรากออกรากดี
ครับ
เขียวใช้ได้ใช้ได้
เดี๋ยวดี
ก็ถึงบอกว่าแนะ เลยแนะนำข้างๆนาเนี่ย
นะ
<coughs> นู่นก็ซื้อ เอาเนี่ยเข้าไปใช้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ อ๋อ
แต่เขาจะเพิ่งจะใส่ปุ๋ย
นะครับ ครับ
อันนี้เรากำลังกินปุ๋ยเนี่ย
อันนี้อันนี้ได้ใส่ปุ๋ยไปกี่รอบแล้วครับเนี่ยครับอันนี้
สองรอบแล้วครับ
สองรอบแล้วนะ
สี่สิบกว่าวันแล้วข้าวเนี่ยสี่สิบกว่าวัน
ครับ
เขาก็ ดีดีดียาตัวนี้ดีมาก
ดี
ก็บอกว่า ใครต้องลองด้วยตัวเองนะเราจะเดี๋ยวเขาไม่เชื่อเราใช่ไหมล่ะ
อ่ะครับ
อยากรู้ต้องเลยดูรากข้าวเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนนี้น้ำนาวิ่งเนี้ยจะไม่กินปุ๋ย
อ๋อไม่
นี่เจ้านี้ก็เหมือนกัน
ไม่กินปุ๋ย
คือข้าวจะออกใบสีส้มเลย
อันคือใบจะไม่สวยเลยว่างั้น
เอาสีส้มเลยนี่ใบใบสีนี้เลยเนี่ย
ใบเป็นสีส้มเลย อ๋อครับ
พอเขามาถามเราว่าใช้อะไรบอกเราใช้ยา VPlanta ปุ๊บเขามาซื้อเนี่ยใช้อยู่เนี่ย
ตัวนี้นะใช้ตัวนี้เลย
ใช่ตัวนี้เลย นี่แหละข้าว
ไม่ไม่ได้เป็นหน้าม้านะ
ไม่ ไม่มีรัก
<laughs> ไม่มีนะ
ของแท้
เออครับ ของแท้นะครับ
ใครอยากดูมาดูที่นาได้เลย
อ่ะ
เนี่ย
ทีนี้แปลงนานี้ที่นานี้อยู่พิกัดไหนผมก็จะฝากอ่าท่านผู้ชมที่อยู่ในเขตบริเวณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวให้คุณพ่อช่วยบอกหน่อย
เนี่ย ก็อยู่บึงพระหมู่สอง
บึงพระหมู่สอง
อ่า
นะครับ
เนี่ยเนี่ยอยู่ตำบลบึงพระหมู่สองมาดูได้เลย คนแถวนี้รู้จักหมดแหละ
อืม ครับก็ ในเขตพื้นที่นี้นะครับคือถ้าท่านใดที่เจอปัญหาเหมือนที่ทางพ่อบอกนะครับก็คือว่า
ดีดี เนี่ย
ต้นข้าวไม่ไม่กินปุ๋ยใช่ไหม
ใช่
นะครับ
ใบสีส้ม
ใบสีส้มที่เจอปัญหาคืออาจจะเกิดจากสภาพดินเสียนะนะครับ
ใช่
พอได้ฉีดตัวนี้ไปก็สามารถช่วย
ทำบ่อย เนี่ยดูรากข้าวสิเนี่ยปกติรากข้าวจะสี
เพิ่มประสิทธิภาพการกินปุ๋ยได้
ใช่ใช่
นะครับ
แล้วใบก็ตั้งสวย ไม่ต้องไปใช้อะไรเลย
แล้วเจอปัญหาเกี่ยวกับเวลาลมแรงอะไรล้มอะไร
ก็ นั้นอยู่ที่อย่าไปใส่ยูเรียเยอะ
ครับ
ตอนนี้ข้าวนี่ต้นแข็งเนี่ยก็ดูได้เนี่ย
อืม
ใช้ยาตัวนี้บอกว่าเราก็ไม่ต้องใช้ใช้อะไรมากใส่ปุ๋ยสิบห้าสิบห้า
ครับ
ผลสองทน อย่างเดียวไม่ต้องไม่ต้องไปใส่ยูเรียเพื่อเร่งให้พุ่งเดี๋ยวข้าวล้ม
อืม
เวลาเก็บเกี่ยวมันจะเสียหาย
ครับ อ่ะ
นี่แหละใช้ได้ยาตัวนี้
เดี๋ยวช่วงท้ายนี้เดี๋ยวให้คุณพ่อฝากถึงเกษตรกรที่ได้กำลังรับชมอ่าวิดีโอนี้อยู่นะครับว่า อ่าในในฐานะที่เราก็ทำนาเหมือนกันนะครับก็อยากจะฝากถึงเกษตรกรนะครับ
ก็
ฝากฝาก
ใช้ได้เลยวีแพนต้านี่ดีเยี่ยมเพราะว่าจะทำให้ข้าวเราออกราก รากจะยาวแล้วจะกินปุ๋ย ทำให้ใบตั้งเขียวนาน
โอ้โหนะครับก็ถือว่ามีความประทับใจแล้วก็ใช้จริงเป็นผู้ใช้จริง
ใช้ได้เลย จริงโอ้ไม่ต้องกลัวครับไม่ไม่ต้องกลัวอันนี้ใช้จริงเลยไม่ใช่หน้าม้า
นะครับ
เนี่ยเนี่ยแถวนี้บอกต่อเขาหมด
<laughs> ครับ อ่า
แล้วเราก็บอกเขามาใช้เออก็ไปลองลองเขาก็เนี่ยใช้ตามเรา เนี่ยเนี่ยเนี่ยนู่นก็ใช้นี่ก็ใช้ แต่ยังมีอีกที่เขาไปซื้อใช้นะพวกญาติกัน
อ๋อ
ใช้กับผักก็ดีแต่ยกเว้น คะน้า
คณะ
คะน้าไม่ชอบ
คณะไม่ชอบเพราะ
คือ เพราะว่าคะน้าเขาต้องการใบนวล
ใบนวล
อ่าพอของเราไปใช้ปุ๊บ
มันเขียวเขียวเยอะเกิน
ใช่ใช่ใช่โตใช่ใช่
อ่า
แต่พวก
นะครับ
ใบโหระพาพวกนี้เดี๋ยวขึ้นไปดูได้เลยเนี่ย พอรู้ใจใบจะใหญ่
อ๋อได้ อ๋อ เยี่ยมเลยครับ
สวยสวย
นะโอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากนะครับที่ได้มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับ
ครับ ครับผม ครับครับ
เราได้ได้รับฟังได้รับชมกันนะครับก็เดี๋ยวพบกันต่อใน อี พี ถัดไปนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
แพนต้า นวัตกรรมขั้นสูงเพิ่มผลผลิตใช้ได้กับพืชทุกชนิด ปลอดภัย ไร้สารเคมี